บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม เซียวเซียวแข็งแกร่งมาก ขลุ่ยในมือของเซียวเซียวถูกดึงขึ้นไปในอากาศและวงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดที่เดิมจัดไว้บนร่างกายของเธอ ถูกดึงดูดโดยขลุ่ยทันทีพวกมันทั้งหมดหดตัวและตกลงไปที่ขลุ่ย ตรงข้ามกับเธอจี้จือเฉินชักดาบแห่งการพิพากษาออกมาอย่างที่เขาพูดไว้ก่อนหน้านี้ เขาจะไม่แสดงความเมตตาเพียงเพราะคู่ต่อสู้ของเขาเป็นผู้หญิง มีร่องรอยของความดื้อรั้นบนใบหน้าของจี้จือเฉินเขาถือด้ามดาบด้วยมือทั้งสองข้าง และชี้ปลายดาบในแนวทแยงไปที่พื้นไม่มีออร่าปรากฏบนร่างกายของเขา ยิ่งไปกว่านั้นในการรับรู้ของทุกคนในขณะนี้ลมหายใจของเขาดูเหมือนจะหายไป เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่ยืนอยู่ตรงนั้นแต่ในการรับรู้ของทุกคน จี้จือเฉินดูเหมือนจะไม่มีตัวตนแม้แต่คนที่มีพลังจิตพอๆกับหัวอีห้าวก็รู้สึกแบบเดียวกัน คุณไม่สามารถรู้สึกถึงบุคคลนั้นแต่คุณสัมผัสได้ถึงดาบของเขาดาบแห่งการพิพากษาไม่ได้เปล่งแสงใดๆออกมา แต่มันทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนภูเขาไฟและเป็นภูเขาไฟที่สามารถปะทุได้ตลอดเวลา เซียวเซียวไม่เคยต่อสู้กับจี้จือเฉินมาก่อนคราวนี้เธอรู้สึกกดดันมากจริงๆเมื่อเธอยืนอยู่ต่อหน้าคนบ้าดาบคนนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ไม่มีใครเต็มใจที่จะทะเลาะกับจี้เจวียนเจตนาดาบของเขาช่างน่ากลัวถึงขีดสุดจริงๆก่อนที่จะดำเนินการเซียวเซียวรู้สึกราวกับว่าทั้งร่างกายของเขาถูกผนึกไว้ด้วยดาบยักษ์ย้าย และภายในดาบยักษ์ย้ายนั้นมีดาบนับพันเล่มที่พร้อมจะฟันเธอเป็นชิ้นๆได้ทุกเมื่อ ช่างเป็นพลังที่ทรงพลังช่างเป็นความตั้งใจอันทรงพลังจริงๆชั้นของแสงแปลกๆเล็ดลอดออกมาจากเซียวเซียวในขณะนี้ ในขณะนี้ออร่าที่เปล่งออกมาจากร่างกายที่เล็กกระทัดรัดของเธอดูสง่างามราวกับภูเขา ราวกับว่าในขณะนี้ร่างกายของเธอกำลังระงับชะตากรรมของประเทศ ความตั้งใจดาบอันทรงพลังของจี้จือเฉินก็พังทลายลงห่างจากเธอเพียงสิบเมตร และมีรัศมีสีดำปรากฏขึ้นรอบๆตัวของเซียวเซียวและในรัศมีสีดำเหล่านี้ดูเหมือนจะมีตัวละครนับไม่ถ้วนกระพริบอยู่ ร่างกายส่วนบนของจี้จือเฉินแกว่งไปมาเล็กน้อยและเขาแทบจะยืนไม่มั่นคงเมื่อยืน แม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับหัวอีเห้าเขาก็แทบจะไม่ขยับหน้าเลยในขณะนี้สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย และความตั้งใจของดาบอันหรูหราแต่เดิมของเขาก็ถูกยับยั้งทันที และไม่แสดงออกมาภายนอกอีกต่อไป ใช่ในการเผชิญหน้าครั้งแรกระหว่างทั้งสองฝ่ายในการปะทะกันของโมเมนตัม ผู้ชนะไม่ใช่จี้จือเฉินซึ่งมีเจตนาดาบอันแข็งแกร่งแต่เป็นเซียวเซียว โมเมนตัมของเซียวเซียวต้องอธิบายด้วยสองคำนั่นคือปราบปราม การปราบปรามประเภทนี้สามารถปราบปรามผู้คนได้ และยังสามารถปราบปรามชะตากรรมของประเทศได้อีกด้วยนี่คือหน้าที่ของขาตั้งขาตั้งจริงใช้ปราบโชค ดังนั้นไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งแค่ไหนต่อหน้าก็มีทางเดียวเท่านั้นที่จะถูกปราบปรามในการแข่งขันแห่งโมเมนตัม เซียวเซียวเกือบจะอยู่ยงคงกระพันนี่คือฟังก์ชันมหัศจรรย์ของหม้อน้ำปราบปรามวิญญาณสามชีวิต หลังจากปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของขลุ่ยเขาก็ใช้พลังของหม้อต้มวิญญาณ สิ่งนี้สามารถพิสูจน์ได้เพียงปัญหาเดียวของการควบคุมจิตวิญญาณการต่อสู้ทั้งสองของเขาถึงระดับที่แข็งแกร่งงอมาก พลังจิตที่น่าสะพรึงกลัวระเบิดออกมาในขณะนี้และดวงตาของเซียวเซียวก็สว่างขึ้นราวกับดาวสองดวง ช่วงเวลาที่ร่างกายส่วนบนของจี้จือเฉินแกว่งไปแกว่งมาเธอก็เป่าขลุ่ยของเธอ วูเสียงค่อนข้างฉุนเฉียวดังขึ้นอากาศเริ่มหนาขึ้นทันที และวงแหวนวิญญาณวงแรกของเครื่องดนตรีเก้าฟีนิกซ์ของเซียวเซียวก็สั่นไหวด้วยแสง และรัศมีดูเหมือนจะหดตัวและขยายตัวและอากาศที่หนาทึบดูเหมือนจะมีของเหลวจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้ามา แม้แต่คนที่ยืนอยู่บริเวณรอบนอกก็รู้สึกเหมือนถูกควบคุมไว้ ชาทักษะวิญญาณแรกของขลุ่ย ทักษะจิตวิญญาณแบบเดียวกันนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากตอนที่เซียวเซียวใช้มัน ย้อนกลับไปตอนนั้นเซียวเซียวสามารถตามหลังคู่ต่อสู้ของเธอเพียงเล็กน้อยเมื่อเธอใช้ทักษะวิญญาณนี้ แต่ตอนนี้เมื่อเธอใช้ทักษะวิญญาณนี้อีกครั้งเธอรู้สึกเหมือนกำลังดิ้นรนจริงๆ จี้เจวียเฉินยืนอยู่ที่นั่นโดยไม่ขยับรัศมีทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะถูกระงับโดยการปราบปรามครั้งก่อน แต่เมื่อเผชิญกับความล่าช้าของขลุ่ยเนื่องจากเขาไม่ขยับความล่าช้าดูเหมือนจะไม่มีผลใดๆ เซียวเซียวจ้องมองที่จี้จือเฉินด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟและเสียงขลุ่ยก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง ทันใดนั้นความงามอันฉุนเฉียวก็กลายเป็นความอ่อนโยนและเสียงขลุ่ยที่ไพเราะและไพเราะก็ล้อมรอบมันไว้ราวกับเส้นด้าย คุณสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าวงกลมรัศมีสีเขียวถูกปล่อยออกมาจากร่างของเซียวเซียว หมุนวนไปทางทิศทางของจี้จือเฉินพันธนาการล้อมรอบ ในตอนแรกมันเป็นเพียงรัศมีแต่เมื่อมาถึงฝั่งของจี้จือเฉินรัศมีเหล่านี้กลับกลายเป็นของแข็งราวกับห่วงพยายามจำกัดจี้จือเฉิน จี้จือเฉินยังคงไม่ขยับแต่เมื่อวงแหวนสีเขียวตกลงมาที่เขาพวกมันก็แตกเป็นชิ้นๆและล้มลงกับพื้นไม่สามารถรั้งเขาไว้ได้เลย ทักษะวิญญาณที่สองของขลุ่ย ทักษะวิญญาณนี้สามารถเป็นแบบเป้าหมายเดียวหรือแบบกลุ่มก็ได้ความสามารถในการจำกัดนั้นค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่เมื่อเผชิญกับความตั้งใจในการใช้ดาบของจี้จือเฉินดูเหมือนว่าความสามารถในการจำกัดของมันจะล้มเหลว สีหน้าของเซียวเซียวไม่เปลี่ยนไปเลยขลุ่ยยังคงเล่นอยู่และห่วงยังคงเคลื่อนไปทางจี้จือเฉิน นอกจากนี้เธอหยุดใช้ทักษะวิญญาณใดๆจริงๆราวกับว่าเธอแค่อยากจะทิ้งมันไปแบบนี้กับจี้เจวียเฉิน ฮัวอีเฮาซึ่งยืนอยู่ข้างสนามเพื่อดูการต่อสู้อดไม่ได้ที่จะแอบพยักหน้าเมื่อเห็นสิ่งนี้ กลยุทธ์ของเซียวเซียวนั้นถูกต้องเมื่อเขาขึ้นมา เขาอาศัยความได้เปรียบของเขา ในการปราบปรามจี้จือเฉินและทำมัน เป็นไปไม่ได้ที่โมเมนตัมของจี้จือเฉินจะเพิ่มขึ้น โมเมนตัมเป็นส่วนสำคัญมากในเจตนาดาบของจี้จือเฉินหากออร่าของเขาเพิ่มขึ้นถึงจุดสูงสุด การโจมตีของเขาจะมีพลังอย่างมากในเวลานี้เซียวเซียวต้องการกลืนกินจี้จือเฉิน โดยใช้พลังวิญญาณของเขาและแม้แต่พลังจิตของเขา อย่าคิดว่าพลังวิญญาณของเซียวเซียวจะอ่อนแอกว่าของจี้จือเฉิน เป็นเรื่องจริงที่ระดับการฝึกฝนพลังวิญญาณในปัจจุบันของจี้จือเฉินอยู่ใกล้กับระดับ เก้าสิบ แต่วิญญาณการต่อสู้ของเขาเองไม่ได้ทรงพลังเป็นเพียงวิญญาณการต่อสู้ธรรมดา เขาอาศัยความเข้าใจของตัวเองเกี่ยวกับเจตนาของดาบควบคู่ไปกับการนำทางวิญญาณสูงสุดระดับแปดที่ทรงพลัง เช่นดาบแห่งการพิพากษาเพื่อทำให้เขาแข็งแกร่งเป็นพิเศษ เซียวเซียวเป็นวิญญาณนักสู้คู่ของเธอมีเจ็ดวงและวิญญาณการต่อสู้ตัวแรกของเธอจะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ในแง่ของพลังวิญญาณทั้งหมดแม้ว่ามันจะน้อยกว่าจี้จือเฉินแต่ก็ยังไม่น้อยไปกว่านี้มากนัก ยิ่งไปกว่านั้นจิตวิญญาณการต่อสู้อันทรงพลังจะทำให้ความสามารถในการฟื้นตัวของปรมาจารย์วิญญาณแข็งแกร่งขึ้น ในเรื่องนี้เซียวเซียวเป็นฝ่ายเหนือกว่าอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นหากดูเผินๆดูเหมือนว่าเซียวเซียวจะไม่ฉลาดที่จะทำเช่นนี้ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนเพชรบริสุทธิ์ร้อยเม็ดให้เป็นดาบที่นุ่มนวล และพยายามไม่ให้โอกาสจี้จือเฉินปลดปล่อยพลังสุดยอดของเขาเจตนาดาบอันทรงพลัง หากเกิดความไม่เต็มใจจี้จือเฉินก็มีแนวโน้มที่จะเปิดเผยข้อบกพร่องของเขามากขึ้น และตอนนี้เซียวเซียวดูเหมือนจะไม่มีข้อบกพร่องที่เขาสามารถใช้ประโยชน์ได้ ดังนั้นในสถานการณ์ตรงหน้าเขาจี้จือเฉินจึงเสียเปรียบ เมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้องในที่เงียบงันนี่คือความรู้สึกของทุกคนที่เฝ้าดูการต่อสู้ในเวลานี้ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดการระเบิดแบบใดในเวลาต่อไป ไม่มีอะไรโดดเด่นเกี่ยวกับแหวนวิญญาณของจี้จือเฉินมันเป็นเพียงอัตราส่วนแหวนวิญญาณมาตรฐาน แต่เขามักจะดูมั่นคงมากเสมอเมื่อเขายืนอยู่ที่นั่นโดยไม่ตัวสั่นใดๆราวกับว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ต้องการความกังวลของเขา เซียวเซียวยังดูสงบซึ่งแตกต่างจากรูปลักษณ์ที่บอบบางของเธออย่างสิ้นเชิง แม้ว่าเธอจะดูไม่แข็งแกร่งเท่าจี้จือเฉินแต่เธอก็มั่นคงมั่นคงและสงบสุขมากแต่เธอก็มีความรู้สึกที่สร้างแรงบันดาลใจ ความรู้สึกของการกดขี่นั้นจริงๆแล้วเกิดขึ้นกับจี้จือเฉินเสมอเขาถูกกดขี่มากจนไม่สามารถปลดปล่อยแรงผลักดันของเขาได้ คนอื่นๆต่างก็แสดงสีหน้าตกตะลึงแม้ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากับจี้จือเฉินแต่พวกเขาอาจไม่สงบเท่าเซียวเซียว เซียวเซียวเขาแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ เจียงหนานหนานกำหมัดของเธอและเชียร์เซียวเซียวในใจของเธอ เมื่อเห็นความแข็งแกร่งที่เซียวเซียวแสดงออกมาเธอก็มีความสุขที่สุดจริงๆในไม่ช้าห้านาทีผ่านไปโดยผิวเผินทั้งคู่ไม่เคลื่อนไหวและยังคงอยู่เหมือนเดิม หากพวกเขาถูกบริโภคในอัตรานี้อาจต้องใช้เวลาทั้งวันกว่าพลังวิญญาณของพวกเขาจะหมดลง จี้จือเฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยความรู้สึกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการให้คู่ต่อสู้กดดันเขา แต่ความรู้สึกที่เซียวเซียวมอบให้เขานั้นเหมือนกับถูกพันเส้นได้พันกันเหมือนกับถูกขังอยู่ในหนองน้ำแต่เขาทำไม่ได้ไม่พบข้อบกพร่องของอีกฝ่ายหากเขาโจมตีอย่างหุนหันพลันแล่นเขาจะเปิดเผยข้อบกพร่องของเขาก่อน อย่างไรก็ตามการบริโภคต่อไปเช่นนี้ย่อมไม่ดีสำหรับเขาอย่างแน่นอน หากไม่มีข้อบกพร่อง ฉันจะหาข้อบกพร่องในตัวคุณแล้วสร้างมันขึ้นมา ส่วนข้อบกพร่องในร่างกายของฉันที่คุณสามารถโจมตีได้ล่ะ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้จี้จือเฉินก็มีแผนในใจทันใดนั้นเขาก็ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าและกระทืบลงบนพื้น ทันใดนั้นความเงียบสงบก่อนหน้านี้ก็พังทลายลงและใครๆก็เห็นได้ชัดเจนว่าเจตนาดาบอันแหลมคม อย่างยิ่งพุ่งออกมาจากร่างกายของจี้จือเฉินความตั้งใจของดาบนี้เป็นสีเทาดำ เมื่อมันปรากฏขึ้นห่วงที่บินออกมาจากขลุ่ยของเซียวเซียวก็แตกสลายในทันทีดูเหมือนมันจะฉีกเธอออกจากกันโดยสิ้นเชิง เมื่อจี้จือเฉินเคลื่อนไหวเซียวเซียวก็ตอบสนองขลุ่ยในมือของเธอก็ส่งเสียงนกหวีดแหลมออกมา หลังจากนั้นทันทีร่างกายของเซียวเซียวก็กลายเป็นภาพลวงตาและแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างชัดเจนพลังดาบถูกขังอยู่ที่เธอ แต่มันส่งผ่านปีศาจที่เธอแปลงร่างไปในทันทีโดยไม่ทำร้ายเธอในขณะนี้เซียวเซียวต่อสู้กลับ แสงและเงาสีฟ้าเขียวบินออกมาจากขลุ่ยในมือของเซียวเซียวเกือบจะผ่านพลังงานดาบสีเทาดำและมาถึงด้านหน้าของจี้จือเฉินในทันที จี้จือเฉินถือดาบแห่งการพิพากษาด้วยมือทั้งสองข้างและเคลื่อนตัวขึ้นด้านบน ทันใดนั้น พลังงานดาบอันดุเดือดก็กวาดขึ้นไปและฟันไปทางฟีนิกซ์สีเขียว พลังดาบนั้นน่าเกรงขามและโจมตีทันทีในขณะนี้สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น หลังจากที่ฟีนิกซ์สีฟ้าถูกโจมตีด้วยพลังงานดาบอันดุเดือดไม่เพียงแต่มันไม่แตกหักเท่านั้น แต่ยังได้รับการเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์อีกด้วย ดูเหมือนว่าจะละลายอย่างกระทันหันและไหลไปในทิศทางของจีเจียเฉินพร้อมกับพลังงานดาบ ใช่แล้วมันเป็นกระแสเหมือนการไหลของของเหลวมันอยู่บนร่างของจี้จือเฉินในทันที เมื่อมาถึงจุดนี้ของการต่อสู้สายตาของทุกคนแสดงความประหลาดใจ เมื่อเปรียบเทียบกับจี้จือเฉินแม้เซียวเซียวจะไม่เก่งเท่าจี้จือเฉินแต่เธอก็ไม่ควรล้าหลังเกินไป มีอีกเหตุผลสำคัญว่าทำไมเธอถึงกล้าท้าทายจี้จือเฉินในวันนี้และนั่นคือความไม่คุ้นเคยกับเธอของจี้จือเฉิน ไม่ต้องพูดถึงจี้จือเฉินแม้แต่ในหมู่ผู้คนในนิกายถังก็มีคนเพียงไม่กี่คนที่รู้จริงๆว่าเซียวเซียวมีทักษะด้านจิตวิญญาณแบบไหน ในเวลานี้ทันทีที่ทักษะจิตวิญญาณของเซียวเซียวแสดงแม้แต่เป้ยเป้ยก็ตกตะลึง นี่มันทักษะวิญญาณแบบไหนกันนะ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากมากที่จะรับมือ ความรู้สึกของจี้จือเฉินชัดเจนที่สุดโดยธรรมชาติ เมื่อฟีนิกซ์สีเขียวบินมาหาเขาความรู้สึกแรกของเขาคือมันเป็นทักษะวิญญาณที่น่ารังเกียจ อย่างไรก็ตามทันทีที่พลังงานดาบกระทบกับฟีนิกซ์สีเขียวเขาก็รู้ว่าเขาคิดผิด พลังงานดาบอันแหลมคมของเขากระทบกับฟีนิกซ์สีน้ำเงินเขียวและฟีนิกซ์ก็พังทลายลงในทันที นี่คือสิ่งที่เขาคาดหวังไว้อย่างไรก็ตามการแตกหักไม่ได้ทำให้ทักษะวิญญาณสิ้นสุดลงแต่ถูกกระตุ้น กระแสแสงสีฟ้าเขียวทำให้ผู้คนรู้สึกถึงของเหลวหนืดและมันไปถึงร่างกายของจี้จือเฉินในทันที ดูเหมือนว่าพลังงานดาบของเขาคือผู้ร้ายที่กระตุ้นฟีนิกซ์สีเขียวเขียว อันที่จริงจี้จือเฉินรู้ดีว่าเหตุผลก็คือเซียวเซียวเคยล็อกตัวเองมาก่อนไม่อย่างนั้นคงไม่เป็นเช่นนั้น แสงสีเขียวผสานเข้ากับร่างกายของจี้จือเฉินและความรู้สึกแรกของจี้จือเฉินคือความหนักใจ ใช่หนักราวกับว่ามีชุดเกราะที่มีน้ำหนักพันกิโลกรัมติดอยู่กับร่างกายของเขาร่างกายของเขาก็เทอะทะ ไม่เพียงเท่านั้นเขายังพบว่าความเร็วการไหลของเลือดและพลังวิญญาณของเขาลดลงอย่างมาก และทั้งตัวของเขาก็ดูเหมือนจะเฉื่อยชา ช่างเป็นทักษะวิญญาณที่ทรงพลังจริงๆนี่มันอะไรกันแน่ มีเพียงเซียวเซียวเท่านั้นที่สามารถให้คำตอบได้ ชื่อของทักษะวิญญาณนี้คือตราประทับฟีนิกซ์ตราประทับของฟีนิกซ์เข้ามาประทับตรา สิ่งที่ทรงพลังที่สุดเกี่ยวกับทักษะวิญญาณนี้คือมันไม่ถูกทำลายง่ายๆเว้นแต่จะถูกทำลายไปทุกทิศทุกทาง เมื่อเข้าไปยุ่งก็จะลำบากมากตราฟีนิกซ์สีเขียวจะติดอยู่เหมือนน้ำตาลทรายแดง และต้องใช้พลังวิญญาณอย่างมากในการละลายเซียวเซียวบริโภคจี้จือเฉินตั้งแต่แรก ในเวลานี้ผนึกฟีนิกซ์ที่ตกลงบนจี้จือเฉินจะเร่งการบริโภคให้เขาเท่านั้น ผนึกฟีนิกซ์ตกลงบนจี้จือเฉินได้สำเร็จดวงตาของเซียวเซียวแสดงความดีใจ และขลุ่ยในมือของเขาก็เล่นได้สวยงามยิ่งขึ้นในทันที คลื่นแสงนุ่มนวลถูกปล่อยออกมาจากขลุ่ยและนกฟีนิกซ์สีน้ำเงินเขียวก็บินออกไปทีละตัว หลังจากที่นกฟีนิกซ์สีน้ำเงินเขียวเหล่านี้บินออกไปพวกมันทั้งหมดก็บินวนไปทางจี้จือเฉิน ระบบควบคุมระบบควบคุมอะไรเช่นนี้ทุกคนที่ดูการต่อสู้อดไม่ได้ที่จะชื่นชมในใจ ขลุ่ยของเซียวเซียวสามารถเพิ่มทักษะวิญญาณได้ แต่เมื่อพิจารณาจากทักษะวิญญาณที่เธอแสดงมาจนถึงตอนนี้ ทักษะเหล่านี้ล้วนเป็นประเภทควบคุมกล่าวอีกในหนึ่ง เธอควรใช้ทักษะวิญญาณที่สองของเธอที่เน้นไปที่การควบคุมอย่างสมบูรณ์ เห็นได้ชัดว่าเธอทำสิ่งนี้ไม่เพียงเพื่อตัวเธอเอง แต่เพื่อทั้งทีม ในฐานะเจ้าของวิญญาณการต่อสู้คู่หม้อสะกดวิญญาณสามชีวิตของเธอมีไว้เพื่อการป้องกันและการควบคุม หากเธอพิจารณาเพื่อตัวเธอเองเท่านั้น เธอสามารถใช้วิญญาณการต่อสู้ตัวที่สองในการโจมตีด้วยวิธีนี้พลังโดยรวมจะมีความสมดุลมากขึ้น แต่เซียวเซียวไม่ได้ทำอย่างนั้นนอกจากทักษะวิญญาณของจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สองแล้ว เธอยังคงเลือกการควบคุมและมันก็เป็นการควบคุมล้วนๆนี่สำหรับทีมและสำหรับแฟนของเธอและชัยโถที่สามารถโจมตีได้ดีมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าด้วยการควบคุมที่แข็งแกร่งของเธอและพลังโจมตีของเหอชัยโถเธอจะสามารถออกแรงได้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในขณะนี้ดวงตาของจี้จือเฉินสว่างขึ้นเขารู้ดีว่าเขาอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เนื่องจากเซียวเซียวยังคงปล่อยผนึกฟีนิกซ์ต่อไป ดังนั้นชื่อนี้ผนึกฟีนิกซ์ของเธอจึงสามารถซ้อนทับเพื่อสร้างเอฟเฟกต์ได้ ในขณะที่ยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่นิ่ง ออร่าทั้งหมดของจีเจวียเฉินก็เปลี่ยนไป และออร่าที่แหลมคมอย่างอธิบายไม่ได้ก็ระเบิดออกมาจากเขาในทันใด ในขณะนี้แสงของดาบแห่งการพิพากษาในมือของเขาถูกปกคลุมไปด้วยตัวของเขาเอง จี้จือเฉินเองก็เหมือนกับดาบที่หลุดออกมาจากฝักซึ่งพุ่งออกมาด้วยความคมที่ไม่มีใครเทียบได้ เซียวเซียวเพียงแต่รู้สึกว่าดวงตาของเขาตกอยู่ในภวังค์จากนั้นจี้จือเฉินก็เคลื่อนไหว และพลังดาบจำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาดูเหมือนว่าทุกรูขุมขนในร่างกายของเขา สามารถระเบิดพลังของดาบออกมาเบาๆได้เช่นกัน ยิงออกมาจากร่างกายของเขาพร้อมกับการระเบิดของพลังงานดาบและผนึกฟีนิกซ์ตัวแรกก็ถูกทำลาย ดาบแห่งการพิพากษาในมือของจี้จือเฉินถูกยกขึ้น และพลังดาบนับพันที่พุ่งออกมาจากเขากวาดไปในอากาศราวกับว่ามันพบผู้บังคับบัญชาแล้ว สิ่งที่เห็นได้คือพลังงานดาบสีเทาดำกวาดไปทั่วท้องฟ้าราวกับพายุทอร์นาโด และฟีนิกซ์สีน้ำเงินเขียวทั้งหมดก็แตกเป็นชิ้นๆในทันทีและหายไปอย่างสมบูรณ์ ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวจี้จือเฉินก็พลิกกลับความเสื่อมถอยของเขาเอง และพลังของเขาล็อกเข้ากับเซียวเซียวเกือบจะในเวลาเดียวกัน ใบหน้าของเซียวเซียวซีดลงเล็กน้อยคราวนี้สิ่งที่เธอรู้สึกว่าไม่ใช่โมเมนตัมของจี้จือเฉินอีกต่อไป หากไม่มีแรงผลักดันการปราบปรามของเธอก็จะไม่ได้ผลโดยธรรมชาติสิ่งที่เธอรู้สึกคือเจตนาฆ่าอันรุนแรงที่ไม่มีใครเทียบได้ เจตนาฆ่านี้มองไม่เห็นและไร้รูปแบบแต่มีอยู่จริงในทันทีเซียวเซียวรู้สึกราวกับว่ารูขุมขนทั้งหมดในร่างกายของเธอ ถูกบังคับให้ปิดด้วยเจตนาฆ่านี้แม้แต่เสียงขลุ่ยก็ถูกขัดจังหวะไปครู่หนึ่ง ในขณะนี้จี้จือเฉินเคลื่อนไหวและร่างกายของเขาก็เหมือนกับกระแสแสง และเหมือนกับดาบอันคมกริบที่ตัดผ่านท้องฟ้ามาถึงในทันทีแสงดาบถูกยับยั้งและมันตรงไปฆ่าเสี่ยวเสี่ยว เฉือนนี่คือความสามารถที่ใช้บ่อยที่สุดของจี้จือเฉินซึ่งเป็นทักษะจิตวิญญาณที่เขาสร้างขึ้นเอง แต่การฟันของเขามักจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ และพลังโจมตีของเขานั้นเทียบไม่ได้เลยกับพลังของปรมาจารย์วิญญาณในระดับเดียวกับเขา การแสดงออกของเซียวเซียวเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่เธอก็ไม่ได้ถอยกลับนี่เป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดอย่างไม่ต้องสงสัย ขลุ่ยในมือของเธอไม่ได้เล่นอีกต่อไป แต่ถูกเหวี่ยงไปในอากาศเหมือนไม้สั้น ในขณะที่แกว่งไปแกว่งมาร่างกายที่บอบบางของเธอก็กลายเป็นภาพลวงตาอีกครั้ง และทักษะแห่งจิตวิญญาณที่เธอใช้เพื่อหลีกเลี่ยงจี้จือเฉินก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไม่เพียงเท่านั้นแหวนวิญญาณที่เจ็ดบนขลุ่ยก็สว่างขึ้นเช่นกัน การฟันผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่สิ่งที่ผ่านไปยังคงเป็นภาพลวงตาของเซียวเซียว จุดที่แข็งแกร่งที่สุดของสาวฟีนิกซ์คือความสามารถในการทำลายล็อกของคู่ต่อสู้ นี่เป็นเรื่องจริงแม้กระทั่งเจตนาดาบของจี้จือเฉินก็ตาม อย่างไรก็ตามคราวนี้จี้จือเฉินโจมตีด้วยร่างกายของเขาเองเมื่อเขาทำลายปีศาจ คนของเขาก็หยุดและร่างที่แท้จริงของเซียวเซียวก็อยู่ไม่ไกลจากเขา ดาบแห่งการพิพากษาเปล่งประกายเจิดจ้าและรัศมีความมืดอันแข็งแกร่งก็ระเบิดออกมา พลังดาบอันแหลมคมกวาดออกไปและรอยแตกเล็กๆก็ปรากฏขึ้นในอากาศ เป็นไปไม่ได้ที่ทักษะวิญญาณใดๆจะถูกเปิดใช้งานอย่างต่อเนื่องไม่ต้องพูดถึงว่าดาบของจี้จือเฉินนั้นค่อนข้างแม่นยำ เซียวเซียวไม่สามารถหลบมันได้แม้ว่าเขาจะใช้ร่างฟีนิกซ์ก็ตาม แต่ในขณะนั้นก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ร่างของเซียวเซียวกลายเป็นแสงสีเขียว และรวมเข้ากับขลุ่ยจากนั้นขลุ่ยก็ส่งเสียงร้องนกฟีนิกซ์ดัง และปีกสีน้ำเงินขนาดใหญ่ของมันก็กางออกและกลายเป็นนกจริงๆฟีนิกซ์สีเขียวสยายปีกและลุกขึ้น ในขณะที่เขาลอยขึ้นไปรัศมีฟ้าขนาดใหญ่ก็ตกลงมาจากท้องฟ้าและบังคับให้ห่อหุ้มร่างของจี้จือเฉิน แม้ว่าจะเป็นเพียงชั่วขณะหนึ่งแต่พลังดาบอันแหลมคมของจี้จือเฉินก็ถูกทำลายลง อย่างไรก็ตามมันยังซื้อเวลาเพียงพอสำหรับนกฟีนิกซ์สีเขียวที่จะบินขึ้นไปในอากาศ ร่างที่แท้จริงรูปแบบที่แท้จริงของจิตวิญญาณการต่อสู้ของขลุ่ยกลายเป็นฟีนิกซ์เขียวมรกต เสี่ยวเสี่ยวทำให้เพื่อนของเขาตกใจอีกครั้งด้วยทักษะจิตวิญญาณของเขา ฟีนิกซ์สีเขียวที่บินได้กางปีกและตบมันลงไปในอากาศ คุณจะเห็นว่าวงแหวนวิญญาณที่หกที่ติดอยู่นั้นส่องแสงเจิดจ้าหลังจากนั้นทันทีแสงและเงาสีฟ้าก็ตกลงมาจากท้องฟ้า เมื่อมองแวบแรกแสงและเงาสีฟ้าเหล่านี้ดูเหมือนเสา แต่จริงๆแล้วเมื่อมันล้มลง พวกมันดูเหมือนนกฟีนิกซ์เก้าตัวที่กำลังเป่าขลุ่ยและแต่ละอันจะถูกขยายมากกว่าสิบเท่า งานแกะสลักนกฟีนิกซ์ทั้งเก้าด้านบนมีสีสันสดใสเป็นพิเศษ หลังจากที่เสาสีฟ้าเหล่านี้ตกลงบนพื้นพวกมันก็หยุดนิ่งทันที และอยู่ที่นั่นราวกับว่าพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิต การไล่ตามในตอนแรกของจี้จือเฉินดูเหมือนจะถูกควบคุมโดยบางสิ่งบางอย่าง และทันใดนั้นก็หยุดลงและชายของเขาก็แกว่งไปแกว่งมาเช่นกัน เสาฟีนิกซ์ทักษะวิญญาณที่หก ผลกระทบของเสาฟีนิกซ์นั้นทรงพลังอย่างยิ่งเมื่อมันถูกแสดงไม่ว่าที่ใดก็ตามที่ถูกปกคลุมด้วยเสาฟีนิกซ์ โลกจะสร้างแรงดูดที่แข็งแกร่งเช่นนี้ไม่ใช่แรงโน้มถ่วงแต่เป็นคลื่นเสียงซึ่งเป็นพลังที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เสียงนกฟีนิกซ์คลื่นเสียงปะทุจากล่างขึ้นบนภายในขอบเขตของเสาฟีนิกซ์เสาฟีนิกซ์แต่ละต้นปล่อยคลื่นเสียงที่รุนแรง ทำให้ผู้คนสับสนและสับสนและทำให้จิตใจของผู้คนแตกสลาย หากมีผู้อ่อนแออยู่ด้วยพวกเขาจะถูกคลื่นเสียงแตกสลายโดยตรงด้วยซ้ำ ปีกของฟีนิกซ์สีเขียวในอากาศกระพืออีกครั้งและทันใดนั้นคลื่นเสียงที่ปล่อยออกมาจากเสาฟีนิกซ์ก็แข็งแกร่งขึ้นทันที คุณยังสามารถมองเห็นคลื่นเสียงที่บิดเบี้ยวสั่นไปมาระหว่างเสาฟีนิกซ์ได้อย่างไม่ชัดเจน การโจมตีด้วยเสียงนี่คือแก่นแท้ของขลุ่ย ทักษะวิญญาณก่อนหน้านี้ทั้งหมดรับรู้ได้จริงผ่านคลื่นเสียง แต่ไม่ชัดเจนเท่ากับเสาฟีนิกซ์ จี้จือเฉินถูกควบคุมตัวเล็กน้อยร่างกายของเขาสั่นไหวเล็กน้อยและมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลบเลี่ยงการโจมตีดังกล่าว ในเสาฟีนิกซ์ด้วยพลังดาบที่ล้อมรอบร่างกายของเขาเขาแทบจะไม่สามารถต้านทานผลกระทบของคลื่นเสียงเหล่านั้นได้